ส่วนที่ควรจะต้องกลับมาทำใหม่นะให้มันเกิดขึ้นและมี มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับให้เป็นการเพิ่มพูนรายได้นะครับวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะครับที่เราทำ
ครับสำหรับเสียงประมือ
สามบาท นะคะ
ลอกลอกแล้วนะลอกแล้ว
ไม่ลอกค่ะเก็บ ไม่ไม่ใช่ค่ะ กากแต่ข้างในมันจะได้กาก
อ๋อ เอามาหลวม
ไม่เท่าไหร่ ตัวน้ำหมักตัวนี้นะคะเราไปลดค่ะใช่ค่ะนั่นแหละนั่นแหละค่ะ
ถ้าคนเป็นอะไรซักผ้าจากที่
ใช่ค่ะ
แล้วขยี้เสร็จก็มาหมักต่อ
เอาเอายัง
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลย สุดยอดครับเจ้านายครับเลย
อันนี้อะไรคะนาย ใบอ้อยครับ กำลังจะเป็นเสื้ออะไรอีกแป๊บนึง อันนี้แบบแห้งแล้วนะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
เมื่อแห้ง
ถอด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  ถอดเลยอ่ะ
อันนี้
ฉีกกัน
อ๋อต้องใช้ฉีกผสมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้อันนี้กิโลแปดสิบอันนี้กิโลห้าร้อย
ใช่ค่ะเส้นใหญ่บ้านไร่นะคะ
ขนาดนี้ประมาณกี่ขีดเนี่ย
อ่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วได้ครึ่งโล
ที่นะ
ใช่
ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านใหม่หนองแกทับหลวง
ครับผม
ก็ มีการ
พาลูกทีมมาตัดกัน
นำสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมา เก็บใบอ้อยเพื่อที่จะ นำไปทำการหมัก ทำการหมัก
กระจายออกไป ขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนแรกเราไปเก็บใบมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่สองคือเราก็มาฉีกใบค่ะ ในการฉีกใบของเรานะคะ คือเราฉีกเอาแกนกลางออกค่ะ เพื่อให้เหลือแต่ใบนะคะ ใบของมันแล้วก็ฉีกนะคะ
ครับ
ต่อไป ม้วนค่ะม้วนไม่ไม่ต้องแบบแน่นมากนะคะม้วนแค่รวมๆนะคะ เมื่อม้วนรวมๆเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ที่เราไม่ให้แน่นเพราะอะไรคะหนึ่งเวลาเราหมักน้ำนะคะ น้ำก็จะได้เข้าทุกซอกทุกซอยตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ
ครับผม
อ่าในการที่จะมาหมักนะคะ ก่อนที่เราจะหมักนะคะ เราก็จะชั่งใบก่อนนะคะ กี่กิโล แล้วก็มีอัตราส่วนของน้ำกี่ลิตร แล้วก็น้ำหมักกี่ลิตรนะคะ แล้วก็นำใบเมื่อชั่งกิโลแล้วคือหย่อนลงไปในถังถัง นี้สามเดือนขึ้นไปแล้วค่ะ
ครับผม
อันนี้สามเดือนพร้อมที่จะปิดเส้นได้เลย
คือขยี้มันเป็นฝอยออกมาให้ได้
เป็น ใช่ค่ะนี่ค่ะ เราขยี้ดูทดสอบดูก่อนว่าเส้นได้หรือยังอันนี้คือพร้อมที่จะไปซักล้างเป็นเส้นใยได้แล้วค่ะอันนี้ต่อไปนะคะก็จะอยู่ในกระบวนการที่สามนะคะคือเอานำเส้นที่เราหมักได้นะคะก็มาขยี้นะคะเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะเราเส้นที่เราขยี้เสร็จเรียบร้อยนะคะต้ม อ่ะก็ใส่เข้าไปอ่ะพอละพอละเยอะไป
ต้มนี่ใช้เวลานานไหมครับพี่
ใช้เวลาสี่สิบห้านาทีในการต้มค่ะ ต้มเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ล้างน้ำเย็นนะคะประมาณสองน้ำสามน้ำปิดให้แห้งนะคะเมื่อแห้งเสร็จแล้วค่ะเราก็มาการ มากระจายเส้นออกนะเพื่อให้เส้นของมันแห้ง
แห้งใช้เวลา
ใช่ค่ะตอนนี้เส้นใยใบอ้อยของเราคือก็ได้แห้งสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพื้นนะคะ
ครับผม
เมื่อแห้งสนิทเรียบร้อยปุ๊บคือเราก็เก็บ ใส่ถุงเพื่อส่งมอบต่อ
ครับ
ให้กับอา อาจารย์ที่เขาจะไปทำเป็นเส้นใยต่อกิโลละห้าร้อยบาทนะคะ
ครับผม
ถ้าถ้าได้คุณภาพที่ต้องการแล้วนะครับ
ครับผม
เราก็นำเส้นใย ใบอ้อยมาผสมกับเส้นใยฝ้าย
ครับ อืม
นะครับ
ครับผม
ตามอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดที่ว่าเราทำ เครื่องแต่งกายหรือ พวกนี้ก็จะคือประมาณใบอ้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฝ้ายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ้ายเนี่ยมาให้ทางกลุ่มทอผ้าบ้านภูจวนนะครับ มาทำ มาทำเป็นเส้นได้นะครับอ้อย
อืม
จากอันนี้ ปุ๊บ
อืม
และอ้อยเนี่ย เอามานำมาย้อม
ครับผม
ย้อมในในเราจะย้อมสีธรรมชาติ
ดอกอ้อยใช่ไหม
ใช่ครับลายดอกอ้อย ถ้าผู้สนใจก็สนใจสามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับณัฐาผ้าใยอ้อย มีทั้งผ้าผืน ราคาเริ่มต้นหลักร้อยครับ
ครับผม
แล้วก็มีกระเป๋ารองเท้าหมวก เสื้อผ้า ราคาไม่แพงครับ เสื้อเชิ้ตราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทครับ